หากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหาความสำเร็จที่มีแบบแผน มีทิศทาง และมุ่งสู่ความสำเร็จทางการเงินอย่างเหนือชั้น เราขอแนะนำ Wealth Formation Academy สถาบันฝึกอบรมด้านการลงทุนในตลาดการเงิน ที่จะทำให้การลงทุนของคุณเป็นเรื่องง่าย โดยผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนในตลาดการเงินมากกว่า สิบ ปี คุณจะทำอย่างไร ให้เงินที่หมุนเวียนในตลาดกว่า สองพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเข้ากระเป๋าคุณ หาคำตอบได้ที่ Wealth Formation Academy
ตอบโจทย์ทุกเรื่องการลงทุน วิเคราะห์เกาะติดตลาดการลงทุน ทั่วทุกมุมโลก ทันโลก ทันการลงทุน มองเกมขาดอย่างเหนือชั้น ในรายการกุญแจสู่โลกการเงินทุกวันอาทิตย์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทาง TNN2 แล้วทุกการลงทุนของคุณจะเป็นเรื่องง่าย
หากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหาความสำเร็จที่มีแบบแผน มีทิศทาง และมุ่งสู่ความสำเร็จทางการเงินอย่างเหนือชั้น เราขอแนะนำ Wealth Formation Academy สถาบันฝึกอบรมด้านการลงทุนในตลาดการเงิน ที่จะทำให้การลงทุนของคุณเป็นเรื่องง่าย โดยผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนในตลาดการเงินมากกว่า สิบ ปี คุณจะทำอย่างไร ให้เงินที่หมุนเวียนในตลาดกว่า สองพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเข้ากระเป๋าคุณ หาคำตอบได้ที่ Wealth Formation Academy
ครับคุณผู้ชมครับ กลับมาในช่วงสุดท้ายของรายการเคล็ดไม่ลับสู่ความมั่งคั่ง สำหรับวันนี้พิเศษนิดหนึ่งนะครับ เราจะมาคุยกันต่อถึงเรื่องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์
ครับ คือจริงๆแล้วการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เนี่ย
ครับ
มันก็เป็นส่วนหนึ่งของเคล็ดไม่ลับสู่ความมั่งคั่งด้วยเหมือนกัน
ครับ
นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการลงทุนในกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ดีๆเนี่ยจะทำให้เราได้รับผลตอบแทน ปันผลอย่างต่อเนื่องนะครับรวมถึงราคากองทุนก็ยังมีโอกาสปรับเพิ่มขึ้นไปด้วย
ครับอาจารย์ครับ ถ้าในกรณีเราเปรียบเทียบข้อดีข้อเสีย การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ และการลงทุนในกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์นั้น มันมีความต่างกันยังไงครับอาจารย์
คือนอกจากเรื่องเงินลงทุนเริ่มต้นที่ต่างกันนะครับก็ยังมีอีกหลายประเด็นอย่างเช่นเรื่องของสภาพคล่อง
ครับ ครับ
ถ้าคนที่ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์โดยตรงเนี่ยบางครั้งเวลาซื้อมาเนี่ยเรามักจะขายไม่ได้ดังตามที่ต้องการทันที
ครับ
นะครับแต่ถ้าเป็นกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์พวกนี้เขาจะจดทะเบียนในตลาดหุ้นถ้าเป็นกองทุนดีๆเนี่ยสภาพคล่องจะสูงมากทำให้เราซื้อขายได้ตลอดเวลาเลย
ครับ
นะครับ
ถ้าในกรณีคนที่เขาไปซื้อที่ซื้อบ้านกว่าจะขายได้ก็ใช้เวลาหลายปี แสดงว่าการที่เราไปซื้อกองทุนรวมนั้นมีความได้เปรียบอยู่มาก และถ้าเป็นอย่างอื่นล่ะครับอาจารย์
เรื่องต่อมาก็คือเรื่องของการบริหารงาน
ครับ
นะครับคือถ้าคนที่ไปลงทุนโดยตรงเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการดูแลทรัพย์สินดูแลสถานที่หาคนมาเช่าพื้นที่คอยเก็บเงินซึ่งถ้าเราไม่มีเวลาหรือไม่มีความชำนาญเนี่ยเรื่องพวกนี้คงไม่ค่อยสนุกสักเท่าไหร่
ครับ ครับอาจารย์ครับ บางคนก็มีห้องเช่า แต่ก็หาคนเช่ายาก หรือบางทีมีห้องให้เช่าแล้ว แต่เก็บค่าเช่าไม่ได้อีกเนี่ยอาจารย์
ใช่ครับเรื่องปวดหัวพวกนี้เนี่ยในกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์จะไม่เจอ
ครับ
เพราะว่าคนที่บริหารงานนะครับก็จะเป็นเจ้าของพื้นที่เดิมหรือว่ามีมืออาชีพคอยจัดการให้
ครับ
เราก็แค่รับเงินปันผลไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ อาจารย์ครับกองทุนรวมนั้นก็ถือว่ามีข้อดีอยู่มากนะครับ แต่การที่จะไปซื้อกองทุนรวมก็เหมือนเราไปซื้ออยู่ในตลาดหุ้น ทีนี้ถ้าเราไปอยู่ในตลาดหุ้นมันก็มีความเสี่ยงอยู่ครับ
คือเนื่องจากกองทุนรวมพวกนี้เนี่ยเทรดอยู่ในตลาดหุ้นนะครับมันก็เลยได้รับผลกระทบเหมือนกันเวลาที่ถ้าเกิดตลาดหุ้นลงก็มีโอกาสที่กองทุนพวกนี้จะปรับลงได้
ครับ ครับ
นะครับแต่อย่างไรก็ตามช่วงนี้เป็นยุคของดอกเบี้ยต่ำมีกองทุนดีๆใหญ่ๆอื่นๆนะครับอย่างเช่นพวกบริษัทประกัน